สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมา นำเสนอนะครับ ลำโพง รถยนต์ฟังในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็สิ้นสุด การรอคอยนะครับ หลายคน รอฟังรอชมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งงานนะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ชุดนี้นะครับสำหรับชุดนี้ก็ราคา สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาทก็ ส่งได้ครับ ทั่วไทยนะครับ ถ้าไม่ไกลมากก็ ไปส่งให้ถึงมือนะครับ แต่ว่าถ้าไกลก็ ส่งตามระยะทางนะครับ แพงผ่านก่อนครับ ชุดนี้ราคา สี่หมื่น บาทนะครับ ถ้าท่านใดคิดว่าแพงก็ผ่านก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าเก่านะครับ คือสั่งไป ชุดที่สามแล้วนะครับ มาดูมาดูนะครับว่า ชุดนี้มีอะไรแนะนำบ้างครับ มาดูกันเลยครับ ก็ จะมีมิกนะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็นรุ่น เอ็ม จี ศูนย์ สี่ บี ที นะครับ มิกดิจิตอล เอ็ม พี สาม หนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นสาม channel นะครับ ก็มี pre นะครับ pre เจ็ด band หนึ่งตัวครับ pre เจ็ด band แยก sub อิสระนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์ไฟนี้ก็จะแยก ทุกทุกทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น pre power ขับกลาง power bass นะครับ power lamp นะครับ แล้วก็ทีวีพวกไฟ ก็แยกแยกหมดทุกตัวนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ <laughs> เวลาแก้ไข อ่า ต่อเสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็จะเป็นแปดนิ้วนะครับ ไว้สามแปด อ่า สองสามฝั่งละสามดอกนะครับ เป็นหกดอกนะครับ ก็จะมีแหลม แหลมใหญ่หนึ่งตัวนะครับ อ่าฝั่งละหนึ่งตัวเป็นสองตัวครับ <laughs> แล้วก็แหลมสี่นิ้วอีก สี่ดอกนะครับ มันก็จะมีวัดโวลต์หนึ่งตัว วัดโวลต์ ดอกซับก็เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สามก้อนนะครับ ไว้ สาม นิ้วครึ่งนะครับ ไว้ สามจุดห้า นิ้ว หนึ่งคู่ครับ ตัวเป็นอะคริลิกนะครับ โชว์หน้าดอกประมาณนี้ครับ ครบเซตครับ อ่า มาดูด้านหลังบ้างครับ ที่ด้านหลังปิดแล้วนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ คงไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะมันปิดยากครับ หนักครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ขนาด สี่ นิ้ว สอง ตัว สองฝั่งก็สี่ตัวครับ ฝั่งละสองนะครับ มี speakon เสียบนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แยกชิ้นนะครับ ตู้แยกชิ้น speakon สองฝั่งแยกเบสนะครับ แล้วก็จะมีกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเขาสั่งมาบอกอยาก อยากจะได้ไปต่อเพิ่มนะครับ ก็ผมก็ทำ speakon มาให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นเสียงกลางแล้วก็แหลมนะครับ แยกมาให้ต่อมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ไปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เสียงกลางก็ไปพ่วง ต่อเพิ่มได้ประมาณ หกถึงแปด ดอกนะครับ เป็น แปด นิ้ว สเปคเดียวกันนะครับ แหลมก็ สี่ ดอกประมาณนี้นะครับ ก็จะมีขั้วแบตครับ ขั้วแบตจะเป็นขั้วแบบเป็นเกลียวขันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเขาต้องการทำเป็นสองระบบนะครับ ก็คือใช้ switching ด้วย แล้วก็ใช้ใช้กับไฟรถได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยออกแบบดีไซน์มาเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นแบบขันให้นะครับ ก็น่าจะสะดวกนะครับ น่าจะสะดวกนะแล้วลูกค้าก็โอเคนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็จะมี switching นะครับ แถมให้หนึ่งตัว switching อ่า สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น switching โมแอมพีคนะครับ เป็น สองร้อย แอมป์นะครับ power ด้านในนะอ่าก็จะมีขับเบสหนึ่งตัวนะครับอ่า power ขับเบสหนึ่งตัว แล้วก็ขับเสียงกลางหนึ่งตัวครับ แล้วก็ขับแหลมอีกหนึ่งตัวครับ เป็นชุดระบบไตรแอมครับ สามารถแยก แยกเปิดนะครับ จูนง่ายครับ แนะนำถ้าใครจะเล่นเป็นสามทางนะครับ ก็แยก power จะดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปพ่วงกันนะครับก็จะมีไม้นะครับ แถมให้นะครับ ไม่ไม่ลอยนะครับสองตัวหนึ่งชุดนะครับสองตัวของ เจ บี แอล นะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคร่าวๆดูนะครับ ว่า มันจะประมาณไหนขออนุญาตเปิดเบาๆแล้วกันนะครับเพราะว่า เอ่อตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะครับมันใกล้เรือนเคียงครับ เป็นบ้านเช่านะครับเป็นบ้านเช่า ก็รบกวนเขานะครับก็เอาพอประมาณนะครับฟังน้ำเสียงแล้วกันครับ
You're listening to D J P P.
อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> พอประมาณครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบาๆพอ แล้วสำหรับจอนะครับจอตัวนี้ก็จะเป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับชุดนี้ราคา สี่หมื่น บาทนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ